พม่าผสมไก่เชิงมันจะเก่งไหมครับ ถ้าเป็นลูกผสมพม่าไทยเนาะอันนี้ออกมาเก่งแล้วทุกวันนี้ตัวดังๆที่คุณเห็นตัวดังๆที่คุณรู้จักพ่อพันธุ์ที่จ่ายลูกชนเงินล้าน หรือตัวดังๆอะไรพวกนี้มันอาจจะติดไก่ไทยก็ได้นะครับมันอาจจะติดไก่ไทยเอาผมแต่ผมมั่นใจแน่ว่าไก่ไทยกับไก่พม่าทุกวันนี้มันไม่ได้ปิดกั้นมันไม่ได้อะไรกันแล้วนะครับมันผสมสุดท้ายแล้วไก่ไทยกับไก่พม่าผสมกันมันก็เป็นไก่เดินจิ้มอยู่ดีนะครับ แล้วไก่พม่าทุกวันนี้เชิงชนมันไม่ใช่แค่ไก่ยืนทำเดินทำอะไรแบบนี้เนาะมันลอดล่างอะไรแบบ หรือแม้แต่ไก่ หน้างอนนะผสมไก่มาล่อมันยังเป็นแบบ <coughs> สไตล์คล้ายๆไล่คอขึ้นเหมือนไก่ไทยเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไก่ไทยนะครับ บวกไก่พม่านะครับลูกผสมไก่พม่าไทยทุกวันนี้เอาตรงมันเกลื่อนนะครับ ตัวที่คุณอาจจะรู้จักไอ้ตัวนั้นอาจจะติดไก่เชิงมาก็ได้นะครับ อย่างผมนะครับ ผมมองก็รู้ว่าไอ้ตัวนั้นติดไก่เคยพ่อแม่ปู่ย่าตาทวดมันอาจจะมีตัวไหนที่เป็นไก่ไทยไอ้ตัวนั้นพ่อแม่ตาทวดมันอาจจะตัวไหนที่เป็นไก่ไทยเพราะนะครับ ผมเพราะพม่าก็จริงครับ แต่ผมไม่ได้โตมากับพม่านะครับ ผมโตมากับไก่ไทยโบราณนะครับผมโตมากับไก่ไทยโบราณ ผมเห็นทุ่งนาผมคือต้องเข้าใจว่าลุงผมเนาะเป็นเฉพาะไก่ที่ทุ่งนานะครับ แล้วผมก็อยู่กับลุงกับป้าอะไรพวกนี้เนาะก็ทุ่งนาเดียวกันนะครับ ผมไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่นะ ก็ทุ่งนาผมมันจะเป็นไก่ส่วนมากมันจะเป็นไก่เหลืองตอนนั้นเป็นไก่สีเหลืองๆทุกวันนี้ถ้าเราเรียกกันก็เป็นไก่ส้มมาแหละนะครับ แต่คนเก่าคนแก่ๆเขาเรียกไก่เหลืองไก่พวกเหลืองข้างขาวอะไรพวกนี้แหละนะครับ แต่ของผมทุ่งนาผมของลุงผมมันจะเป็นไก่เหลืองหางดำๆนะครับ ไก่เหลืองหางดำๆตัวส้มๆหางดำๆนะครับ มันจะเป็นไก่ไทยไก่ไทยแบบไก่ไทยโบราณเลยนะครับ ไก่ไทยโบราณสไตล์เป็นยังไงนะครับมันก็เป็นพวกล็อกมุดมัดนะครับทำเชิงจัดๆ speed ขาไวมากเลยนะ speed ขาล็อกมุดมัดเชิงจัดๆนะครับ แต่ไม่เตะสักทีนะครับ ล็อกเสร็จนะครับขึ้นมาตีข้อหัวนะครับจะเป็นไก่ตีข้อหัวนะครับ ตอนนั้นผมเห็นตอนเด็กๆเนาะแล้วมันมาสักผ่านไปสักไม่กี่ปีเนี่ยนะครับ คือต้องเข้าใจว่าลุงผมเพิ่นก็ไม่ใช่คนที่แบบติดตามซุ้มไก่ซุ้มดังๆอะไรแบบนี้เป็นคนบ้านๆที่แบบเห็นเพื่อนครอบซุ้มครอบไก่อะไรก็ทำตามอะไรแบบนี้เนาะก็อาจจะมีแบบได้ แม่พันธุ์พม่าเข้ามาผสมไก่ไทยนะครับที่ตัวเองมีเนาะ ตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกว่า ไอ้แม่พันธุ์ตัวเนี้ยมันเป็นพม่าเข้ามา แต่ พอลูกชุดใหม่มันเตะขึ้นมา จากเมื่อก่อนมันเป็นเชิงจัดๆอะของลุงเรามันเป็นเชิงจัดแต่สุดท้ายนะมันเป็นไก่เดินทำนะครับเป็นไก่เดินทำคล้ายๆพม่าอ๋อผมก็คิดแล้วอ๋อตัวนี้ติดอ๋อ ที่แบบมันเป็นแบบนี้เพราะว่าแกน่าจะได้แม่พม่าเข้ามานะครับ แกน่าจะได้แม่เข้ามาพม่าเข้ามาครับ นั่นแหละนะครับ ซึ่ง คือเอาตรงถ้าคนที่ถ้าใครฟังมาตรงนี้เนาะถ้าใคร อยู่แบบในยุคไก่ไทยเนาะถ้าใครแบบเคยเห็นไก่ไทยโบราณคุกคีกับไก่ไทยโบราณมาก็จะรู้ว่าลักษณะมันเป็นยังไงเนาะแล้วมันก็จะชนยังไงนะครับแต่ทุกวันนี้มันไม่ได้ปิดกั้นกันแล้วนะครับไก่พม่ากับไก่ไทยเพราะมันผสมจนมันแบบ มันสุดท้ายแล้วมันก็เป็นไก่เดินทำสุดท้ายเขาก็เรียกว่าเพราะเป็นไก่พม่าอยู่ดี ลูกผสมพม่าไทยนะครับทำไปหลายๆชั้นสุดท้ายมันก็เดินทำเหมือนพม่าอยู่ดีนะครับยังไงมันก็เดินทำเหมือนพม่าอยู่ดี พอไปติดคู่ไปชนนะครับตัวดังๆอาจจะชนเงินล้านก็ได้ หรือเป็นพ่อไก่กระจายเงินล้านสุดท้ายไก่สไตล์นี้เขาก็เรียกว่าเป็นไก่พม่าอยู่ดีพม่าชนพม่าอยู่ดี ผมเห็นไก่ไทยมาตั้งแต่เด็กๆนะครับโตมากับไก่ไทยทำไมเพาะพม่านะครับเพราะผมครูของผมแหละถ้าพี่น้องติดตามผมก็จะรู้ว่าไก่ทุกตัวที่ผมเริ่มเพาะคือครูของผมนะครับผมเอามาจากลุงเลยแหละตอนที่ผมเอามามันไม่ใช่เชิงจัดแล้ว มันมีไก่เลือดพม่าเข้ามาผสมแล้ว มันเป็นลูกผสมพม่าไทยแล้วนะครับจนมันเป็นไก่เดินทำนะเป็นไก่หัวตั้งๆชนแค่พม่าเนี่ยเดินทำแล้วก็ไล่ข้อหัวนะครับถ้าเป็นไก่ลูกผสมก็จะไล่ข้อหัวขึ้นมาเตะนะครับเดินทำแล้วก็คล้องคอไล่ข้อหัวอะไรประมาณนี้นั่นแหละเราเอาของลุงมาทำนะครับ ไก่พอมันเป็นไก่หัวตั้งๆแบบนี้เราก็จะหาแบบแม่พันธุ์พม่ามาใส่นะครับผมก็หาเรียนรู้หาแม่พันธุ์เติมแม่พันธุ์พม่าเข้ามาใส่นะครับนี่แหละที่แบบว่า ไม่ใช่ว่าผมไม่ชอบไก่เชิงนะครับที่ว่าเพาะพม่าไม่ใช่นะครับแต่เพราะตอนเริ่มเพาะของเรามันเป็นลูกผสมไปแล้วนะครับถามว่าถ้ามันยังเป็นไก่ไทยร้อยอยู่เมื่อก่อนแล้วเอาของลุงมาเพาะเนาะเป็นไก่เชิงมุดมัดผมก็คงจะเพาะไก่เชิงอะทุกวันนี้ผมคงจะเอาไก่ก้อยไก่อะไรเข้ามาเติมแหละนะครับเพราะผมก็ชื่นชอบทั้งพม่าทั้งไก่เชิงอะไรแต่ด้วยที่ตอนที่เราเอามาหัดเพาะของลุงเนี่ยมันเป็นไก่ลูกผสมไปแล้วนะครับเป็นไก่พม่าไทยไปแล้ว มันไม่ใช่ไก่ไทยโบราณเหมือนเมื่อก่อนที่แบบเป็นไก่เชิงจะจัดไปแล้ว มันไม่ใช่แบบนั้นแล้ว ก็แหละคือสาเหตุว่าทำไมผมมาเพาะพม่า ทั้งที่ตัวเองแบบโตมากับไก่ไทยอะไรประมาณนี้เนาะถ้าเราจะทำไก่พม่านะครับผสมไก่เชิง ถ้าเป็นไก่เชิงเนี่ยนะครับคือในคำว่าไก่เชิงเนี่ยมันก็แยกไปไก่ก้อยไก่อะไรเขาจะรวมกันว่าเป็นไก่เชิงหมดนะเขาจะรวมกันว่าเป็นไก่เชิงไก่ก้อยไก่เชิงไก่ไทยไก่พนัดไก่ตาอะไรพวกนี้เนาะคือมันเขาจะรวมอยู่ในคำเดียวกันก็คือไก่เชิงนะครับแต่ถ้าเป็นพม่านะครับผสมไก่เชิงก็แนะนำว่าไอ้ไก่เชิงตัวนี้นะครับให้มันเป็นไก่ไทยนะครับให้มันเป็นไก่ไทย แล้วผสมไปเรื่อยๆสุดท้ายมันก็จะเป็นไก่เดินทำเหมือนไก่พม่านี่แหละนะครับแล้วทุกวันนี้ตัวดังๆที่คุณเห็นมันอาจจะติดไก่ไทยมาก็ได้นะครับอย่างผมมองอาจจะรู้แต่คุณอาจจะไม่รู้อะไรพวกนี้เนาะอย่างผมมองผมก็รู้แหละ <laughs> เนาะผม เห็นแบบนี้มาตั้งแต่แบบไม่รู้กี่ปีเนาะ เพิ่งมาเริ่มเพาะพม่านะครับแต่เราเห็นไก่ไทยมาตลอดตลอดในสายตาเรามันเป็นไก่ไทยมาตั้งแต่แรกเริ่มตั้งแต่เราเป็นเด็กกระโปงกระเปกนะครับอุ้มไก่ไปหาโยนใส่ไก่แจ้ในหมู่บ้านนะครับมันก็เป็นไก่ไทยมาตั้งแต่เราเริ่มรู้จักไอ้ตัวนี้คือไก่แหละนะครับประมาณนั้นแหละนะครับก็ถ้าจะทำนะครับ ก็ดูนะครับตัวนี้ไปลองไปศึกษาลักษณะไก่ไทยดูก็ได้นะครับแล้วก็ดูไก่หลายๆตัวที่แบบชนแพงๆนะครับเอาตรงไอ้ตัวนั้นมันอาจจะติดไก่ไทยมาก็ได้นะครับแต่ทุกวันนี้มันไม่ได้ปิดกั้นกันแล้วนะครับมันไม่ได้ปิดกั้นกันแล้ว พ่อไอ้ตัวไหนจ่ายลูกโอ้ช่วงนี้ไอ้ตัวนั้นเป็นกระแสไว้จ่ายลูกชนเงินเอ็มนะครับ แต่ลักษณะดูก็รู้ว่ามันเคยติดไก่ไทยมาก็จะเป็นปู่ย่าตาทวดอะไร มันก็เคยติดไก่ไทยมานะครับ จะชั้นไหนติดไก่ไทยชั้นไหนไม่รู้แหละนะครับ จะเป็นชั้นปู่ชั้นย่ามุนหน่อยอาจจะติดไก่ไทยก็ไม่คือเขาไม่ได้ปิดกั้นกันแล้วว่างั้นเถอะนะครับ มันรวมกันจนแบบสุดท้ายไก่ไทยผสมไก่พม่ามันก็เดินทำอยู่ดี มันก็เดินทำเขาเรียกมาชนกันก็เป็นพม่าชนพม่าอยู่ดี แต่ถ้าเป็นไก่พวกก๋อยไก่อะไรแบบมุดมัดกะหลังไหมแล้วมาผสมกับไก่พม่าอันนี้ส่วนตัวผมไม่เคยนะ แต่ที่ผมพูดไก่ไทยบวกไก่พม่าแยกให้ออกนะไก่ไทยกับไก่พม่าอันนี้คือสิ่งที่ผมพูด ผมไม่ได้พูดถึงไก่ก๋อยบวกไก่พม่าต้องแยกให้ออก ที่ผมพูดไก่ไทยบวกไก่พม่าก็เพราะว่าผมได้เห็นได้สัมผัสมันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ